นี่เราพี่ผลงานที่ใช้แมกมากับลาวา
นี่ก็ใส่ปุ๋ยแมกมากับลาวาปุ๋ยตัวนี้สองเดือนเห็นหัว เห็นหัวขึ้นมาเลยบ่ทันเต็มเกณฑ์ประหยัดปุ๋ยประหยัดเงินไปอีกหลายแมลงก็บ่บ่ใครมี
สิ พี่หลังจากใช้ สารจับใบแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาแล้วเป็นไงบ้างใช้เวลานานไหมกว่าเราจะเห็นว่ามันแตกต่างกับที่ไม่ฉีดเนี่ย
เพราะว่ามันไอ้ปุ๋ยตัวนี้สองเดือนเห็นหัว เห็นหัวขึ้นมาเลย
สองเดือนเห็นหัวเลย
เออ
อันนั้นที่ไม่ใช้ล่ะเป็นไงมั่ง
เจ็ดสิบมือจังสิหัวมันจังสิเริ่ม
อ๋อถ้าถ้าไม่ได้ใช้ตัวนี้ประมาณเจ็ดสิบวันถึงจะลงหัว
เจ็ดสิบมือจังเห็น
แต่ใช้ตัวนี้แค่หกสิบวัน
หกสิบมือแต่แรกก็ว่ามันหัวมันก็คือ หัวใหญ่อยู่ตัวนี้สมมติผมมาท่านได้ขุดขึ้นแต่ว่าผมว่ามันใหญ่อยู่
แล้วทำไมถึงเอาตัวนี้มาใช้
ใช่ตัวอื่นนี่แต่แต่ยอดมันยาวยาวจนเฟื่อย
อ๋อใช้อันอื่นมีแต่ยอด
เออเลยเอาตัวนี้มาใส่ ยอดยอดหยุด
ยอดไม่เดิน
เออยอดยอดบ่บ่ออกหลายบ่ออกเงาแมงก็บ่ใครเจาะบ่เห็นแมงบิน
แมลงไม่เจาะ
แต่ว่าผมก็ว่ามัน ว่ามันดีอยู่ยอดมันยอดบ่ยาวปุ๋ยม้วนนี่บ่ บ่คือใส่ปุ๋ยตัวอื่นปุ๋ยตัวอื่นยอดมันสิยาวตัวนี้ปุ๋ยมันยอดมันบ่ยาวนี่ ยอดมาแค่นี้นึงแต่ว่าหัวมันมี
อืม พี่หลังจากใช้ สารจับใบแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาแล้วปุ๋ยทางดินพี่ได้ใส่ไหม
ปุ๋ยทั้งดินกับห้องพื้นขี้ไก่
รองพื้นขี้ไก่อย่างเดียว
อย่างเดียว
ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอะไรไม่ได้ใส่เลย
บ่ได้ใส่
ประหยัดกว่าเก่าไหม
ประหยัดกว่าเก่า
เออปกติต้องใส่ด้วยใช่ไหม
ปกติก็ต้องใส่ปุ๋ยห้องพื้นน้ำ
รองพื้นด้วย
ใส่ขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยเคมีน้ำ
ตั้งแต่ใส่ตัวนี้ไม่ได้ใส่เลย
บ่ได้ใส่ตัวนี้บ่ได้ใส่
มันคุณภาพมันเท่ากันกับที่ใส่ไหม
ว่ามันซ้ำกันอยู่แล้วหรือสิเหนือกว่าพุ่นละ
โอ้นักนี้ก็ประหยัดปุ๋ยทางดินได้สิ
เออประหยัดปุ๋ยประหยัดเงินไปอีกหลายแมลงก็บ่บ่ใครมี
แมลงไม่ค่อยกวน
บ่ ยาฆ่าแมลงก็บ่ใครได้ใส่
พี่ไอไอตัวแมกมากับลาวานี่พี่ฉีดไปกี่ครั้งแปลงนี้เนี่ย
สี่สี่เที่ย
สี่ครั้ง
สี่เที่ยสิบสิบมื้อสี่สิบห้ามื้อสี่
แต่มีเพื่อนบ้านที่ฝากสั่งซื้อมีเจ้าหนึ่งใช่ไหมที่ฝากสั่งซื้อ
นี่เจ้าเดียวของเขาก็หัวใหญ่ได้หรอ
ว่าใหญ่อยู่
ผ่านมาตรฐานเขาอยู่
นี่เราพี่ผลงานที่ใช้แมกมากับลาวา
นี่เราใส่ปุ๋ยแมกมากับลาวา
โอ้ต้นเดียวดกขนาดนี้เลยเหรอ
หัวมันบ่ทันได้ บ่ทันเต็มเกณฑ์
ยังยังไม่เต็มเกณฑ์
ยังบ่ทันเต็มเกณฑ์
หัวดกหัวใหญ่ด้วยนะขนาดยังไม่เต็มเกณฑ์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ขายได้แล้วใช่ไหมนี่
นี่นี่ขายได้ซ้ำนี่
อ๋อ
ประทับใจครับ
อืม
วลินสำราบ
โอ้ลินชำราบกุบลโอเคขอบคุณมากครับพี่
จังหวัดอุบล